สวัสดีครับเพื่อนๆมื้อนี้ทางช่อง แอททวีศรีมูลนะครับ ก็ได้มา รีวิวนะครับ เกี่ยวกับรองเท้าสวมใส่ในการทำงานนะครับสำหรับ การเผาถ่านนะครับของเฮานะครับ แต่ก่อนนั้น ทางช่องก็ใส่รองเท้ามาหลายแบบนะครับ มีรองเท้าแตะรองเท้าผ้าใบนะครับ แล้วก็รองเท้า หุ้มส้นต่างๆนะครับ ลองใส่มาเบิ่งหลายอย่างแล้วครับ แล้วก็ บ่เคยใส่รองเท้าบูทจักเทื่อนะครับ เพราะว่าทางช่องคิดว่ามันถอดยากจั่งซี้นะครับ แล้วก็มันอับมันชื้นนะครับ แล้วที่นี่ พอดีได้มาลองใส่เบิ่งนะครับ คู่นี้นะครับ รู้สึกว่าดีนะครับ นะครับ ก่อน เลือกซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกการเลือกซื้อนะครับ เพราะว่าการสวมใส่การถอดนั่นสำคัญนะครับ เวลาเราถอดเข้าห้องน้ำเข้าบ้านเข้าหยังนะครับ แล้วก็ มันก็ได้ถอดง่ายนะครับ ให้ให้ เอฟ ซี เลือกเลือกลักษณะแบบนี้นะครับ กว้างๆจักหน่อยนะครับ ยี่ห้อนี้ดีมากๆนะครับทรงนี้นะครับ นะครับ ผมสวมใส่แล้วก็รู้สึกว่าผมมักหลายนะครับ แล้วที่นี่ คุณประโยชน์ของรองเท้านะครับ รองเท้าบูทนะครับ หลายอย่างนะครับหนึ่งนะครับ เฮาใส่ลุยป่าลุยหยังได้นะครับหรือว่าลุยใน ช่องอับชื้นหรือว่าในที่มืดแล้วก็ป้องกันสัตว์มีพิษนะครับ กัดนะครับ แล้วก็ ป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ความมั่นใจสูงนะครับ ใส่เข้าป่าจั่งซี้นะครับก็ป้องกันได้นะครับ ประโยชน์นะครับ แล้วก็ประโยชน์อีกที่อย่างหนึ่งก็คือ ฤดูฝนนะครับ หรือว่า ใส่ในที่เปียกชื้นนะครับ ลุยโคลนจั่งซี้นะครับก็ สบายนะครับ อันนี้หายห่วงนะครับ แล้วก็ สำคัญก็คือ ทางแอดมักใส่รองเท้ามักใส่กางเกงขายาวนะครับ แต่ก่อนนั้นใส่รองเท้า แตะหรือว่ารองเท้าผ้าใบส่วนมากสิเหยียบส้นนะครับ เหยียบส้นกางเกงเฮ็ดให้เปื้อนเปอะเลอะเทอะนะครับ แล้วก็ เฮ็ดให้ขากางเกงเปื้อนมากๆเลยนะครับ แต่พอมาใส่รองเท้านี่ก็ตัดปัญหาไปนะครับ กางเกงขายาวก็สะอาดขึ้นนะครับ ประโยชน์หลายอย่างนะครับ แล้วก็ การทำความสะอาดนะครับ ทางแอดก็ได้ทำความสะอาดทุกมื้อนะครับ เวลาอาบน้ำก็ได้เอามาล้างนะครับพอล้างเสร็จ มันแห้งง่ายนะครับเราเอาผ้าแห้งเช็ดนะครับเช็ดแล้วก็ผึ่งผึ่งผึ่งไว้ในในห้องในอากาศที่ว่ามันแห้งนะครับ มันก็สิแห้งตอนเช้าเราก็ได้ใส่เฮ็ดงาน แต่ถ้าเป็นรองเท้าอย่างอื่นอย่างเช่นรองเท้าผ้าใบจั่งซี้เราซักบ่ได้นะครับซักมื้อนี้มื้ออื่นเราก็ใส่บ่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันยังบ่แห้งนะครับ ก็ต้องรอสองสามมื้อถึงว่าจะแห้ง แต่ว่ารองเท้านี่เราซักเสร็จเราก็เอาผ้าถูเอาผ้าเช็ดนะครับก็แห้งเลยนะครับ ประโยชน์เขาดีมากๆเลยนะครับ ผมได้สวมใส่แล้วก็รู้สึกว่าฮักนะครับ แล้วก็เลยมาแนะนำนะครับ เอฟ ซี นะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ใส่แล้วก็ก็สิรู้คุณสมบัติของเขาดีนะครับ ว่ามันมีประโยชน์ดีอย่างใดนะครับก็ขอให้ได้รับความรู้เพิ่มเติมไปอีกครับบ่เป็นหยังนะครับสำหรับยี่ห้อหรือว่าอิหยังนี่ก็ขอให้ เอฟ ซี ไปเลือกซื้อเอานะครับ มีหลากหลายมีหลายราคานะครับ ก็แล้วแต่นะครับ ประโยชน์หลายอย่างแท้ๆนะครับ หลังจากที่ว่าทางแอดได้เอามาสวมใส่แล้ว รู้สึกว่าดีมากๆเลยนะครับ ก็เลยนำสิ่งดีมีประโยชน์แบบนี้ได้มาบอก เอฟ ซี นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ